สวัสดีครับ วันนี้เบาตี้หอยแก้วจะมาต้มน้ำใบยูคาครับพี่น้อง เป็นใบยูคา ใบใหญ่ๆครับ นี่คือพันธุ์ใบใหญ่ครับพี่น้อง เป็นพันธุ์มันใหญ่ๆครับ มาต้มเพื่อไล่แมลง ออกจากผักสวนครัวของเรานะครับ สังเกตใบยูคาครับ บุมีแมลงมากัดมากินเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับ อันนี้คือใบใหญ่นะครับ แล้วก็มีใบเล็กนะครับผม มีใบเล็กครับมีเป็นพันธุ์ใบเล็กครับผม พันธุ์ใบเล็กครับพี่น้อง เราจะมาต้มน้ำใบยูคาใบเล็กใบใหญ่ครับ เพื่อขับไล่เพลี้ยนะครับผมกำจัดแมลงครับผม แล้วก็ อีก ชนิดหนึ่งก็ ใบสะเดาครับพี่น้อง นี่คือใบสะเดาครับ มาต้มผสมกับใบยูคาครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามด้วยครับผม พี่น้อง ใบสะเดาครับ นี่คือใบสะเดาครับผม เตรียมต้มผสมกับใบยูคาครับ อันนี้จะเป็นใบยูคาใบหน่อยครับ อันนี้จะเป็นใบยูคาใบใหญ่ครับผม ตามมาครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมลงได้นะครับ นะครับ นี่คือ ยูคาใบเล็กครับ เดี๋ยวตามด้วยใบใหญ่ ใบใหญ่ครับ ยูคาใบใหญ่ๆครับผม นี่คือใบสะเดาครับ ลงมาเลยครับ ต้มมาสัก ครึ่งชั่วโมง ครับผม ต้มไว้แล้วครับ ต้มไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงได้แล้วครับผม เตรียมกรองแล้วครับผม กรองใส่น้ำแล้วนะครับ น้ำดอกแดงๆหน่อยนะครับ น้ำแดงมากเลยครับ ผสมมันเย็นๆก่อนนะครับค้างคืนประมาณ สามวันกลางพอดีครับตกให้ตะกอน ไม่มีตะกอนนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็ต้มมาแล้วครับจะออกใบเหลืองๆครับอันนี้ใบยูคาใบหน่อย อันนี้เป็นใบสะเดาครับอันนี้เป็นใบยูคาใบใหญ่ครับผม มาเปิดดูครับ น้ำงามบ่ครับ ปาดน้ำเหลืองเลยครับ เก็บไว้ประมาณสามวันครับ ให้ตะกอนมัน เจือจางสักหน่อยนะครับผม ถ้าเก็บไว้นานก็ยิ่งดีครับ เอาไปผสมกับน้ำส้มควันไม้นี่สุดยอดครับผม เป็น โฟร์ อิน วัน ได้เลยครับ เดี๋ยวจะลองฉีด สามวันได้ลองฉีดให้ดูนะครับผม เริ่มกันเลยครับ อันนี้ เป็นแก้วครับผมแก้วไว้ตวง อันนี้จะเป็นเอ แก้วตวงเท่ากับแปดฝาครับผม นี่คือ น้ำ ต้ม ใบยูคาใบเล็กใบใหญ่แล้วก็ ใบสะเดาครับผม สูตรกำจัดแมลงนะครับผม แล้วก็กำจัดเพลี้ยด้วยครับเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟครับผม เทลงไปเลยครับ ก็ตัวนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ครับ ผสมหนึ่งแก้วเหมือนกันครับ หนึ่งแก้วตวงครับ เทลงไปเลยครับ นี่คือ อันนี้ความจุอยู่ที่ เอาแค่หนึ่ง จุดห้าลิตรพอครับผม พ่นช่วง เย็นๆนะครับผม โอเคครับ หนึ่งจุดห้าลิตรครับ เตรียมพ่นเลยครับ อันนี้หนึ่งแก้วตวงเท่ากับ แปดฝาครับผมแปดฝานะครับ ตับไปครับ ครับเดี๋ยวมาฉีดเพชรแป้งครับผม อยู่ตรงต้นมะยมครับ ฉีดครับ โอเคครับ ฉีดมาจากมานี้ครับผม เพชรแป้งครับอันนี้มาฉีด ไข่ครับผมอันนี้เป็นไข่ผีเสื้อครับ มาวางไว้ไม่ไม่เกินสามวันแล้วก็จะออกเป็นตัวหนอนลายๆครับผม นี่ผมเอามากำจัดนะครับ ได้ผลนะครับ เอามาไข่ไว้สามรวงเองครับเนี่ย อันนี้เป็น ผักสาบครับ ที่มีลูกดกผลตลอดทั้งปีครับผม ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ บ่าวติ๊กห้วยแก้วขอบคุณ ที่ค่อย ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ